คืบหน้าคดีน้องชมพู่เมื่อ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ตั้งสมมติฐานว่า น้องชมพู่อาจเสียชีวิตวันที่ สิบ พฤษภาคม หกสาม แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าว เพราะผลชันสูตรบอกว่าท้องว่าง ไม่มีอาหารในท้อง หลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพรางศพ เป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟ อาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อวันที่ไปเจอศพเด็ก สิบสี่ พฤษภาคม ศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทางขึ้นเขา ชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาต้องเห็น และเด็กต้องร้องตะโกนแน่นอน ส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ ช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ความเห็นส่วนตัวมองว่าพยานอาจจะจำสับสนก็เป็นได้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดี รวมทั้งน้องสดิ้งก็ยังบอกมาบอกว่าวันที่น้องหายไม่ได้นอนหลับ รวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลัง และข้อเท้า ที่แพทย์ชันสูตรบอกว่าอาจเป็นรอยกิ่งไม้ แต่ตนนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการถูกทำโทษเฆี่ยนตี และอาจช็อกตายได้ ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับ แต่เป็นแผลที่มีคนทำร้าย โดยเด็กอายุเพียงสามขวบ หากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้ ก็น่าจะช็อกตายได้ อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัยสามขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอน เพราะเด็กหลงทางอาจจะตะโกนร้อง เนื่องจากตนนั้นเดินออกกำลังกายตีนเขาทุกวัน เช้าละวันละสองชั่วโมงยังเหนื่อย จึงคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเองไม่ได้แน่นอน ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อืม เห็นตั้งคำถามคนอื่นจัง ตอบบ้างดีไหม ที่ถามนี่เพราะมันคนละเวอร์ชั่นกับที่พระพลแถลง คนที่เป็นสปอนเซอร์ เพลงของชัยพลนี่คือพระพลเอง ไม่ใช่หรือ ตกลงใครโกหก พระอาจารย์หรือลูกศิษย์ นาทีมีหลักฐานไหมว่าตัวเองเป็นสปอนเซอร์ห้องอัดเพลงให้ชัยพล หรือจริงๆแค่ตามไป จะเปิดตัวครีมให้ชัยพล โฆษณาไปในตัว แล้วเลยใช้วิธีเดิมๆ เคลมว่าตัวเองออกเงิน ตอบได้ไหม ถ้านาทียืนยันมีหลักฐาน ว่าตัวเองจ่ายเงินค่าห้องอัด แปลว่าพระพลโกหก สองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งพูดเท็จ ใครจะตอบ นาทีหรือพระพล หรือหุบปากเงียบทั้งคู่ ปล่อยให้สังคมตัดสินเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดตรงทุกครั้ง ถัดมานะครับบอกว่าปลดเก่งทั้งกวน ทั้งหัวดำหัวโล้น ถัดมานะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่จะมีคดีน้อง หนูให้น้าน่ะพาไปหาพระอาจารย์ที่วัด น้าบอกว่าจะไปทำไม พระไม่มีศีล แต่ตอนนี้น่ะเข้าใจคำที่น้าพูดแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า หน้าตาของแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวง ถัดมานะครับบอกว่า จับเข้าคุกให้หมด วันนี้ มันก็ลงคลิปด่าป้ายาน ถัดมานะครับบอกว่า สมัยก่อนมีเพลง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง ถัดมานะครับบอกว่างงมากกับกลุ่มนี้น่ะ ตรงไหนจริงตรงไหนเท็จ ถัดมานะครับบอกว่ารวมมิตร ถัดมานะครับบอกว่า ช่วงหลังเคยได้ยินพระพูดว่าค่าใช้จ่ายการทำ เอ็ม วี และค่าที่พักลูกศิษย์เป็นคนออก คิดว่าน่าจะลูกศิษย์ออกให้แหละ ค่าทนายลูกศิษย์ยังออกเลย คือช่วงหลังคนมองพวย เป็นคนดีถูกใส่ร้าย แล้วมีพระที่ลูกศิษย์เคารพศรัทธาการันตีเป็นคนดี ใครก็พร้อมช่วยคนดังณขณะนั้น แต่ณตอนนี้น่ะ ลูกศิษย์พระคงไม่มีใครสนใจ ออกลายมาแล้ว ออกลายให้เห็น ฮ่าฮ่าฮ่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งชัยพล แต่ละคนนี่เก่งๆทั้งนั้นน่ะ ด่าคนแก่ให้ตรอมใจก็ทำได้ แช่งให้เด็กให้หมดอนาคตก็ทำลงคอ อีฉันน่ะยังไม่ได้ยินอีกฝั่ง แช่งชักหักกระดูก ลูกๆของจำเลย ทั้งที่ดูการวางตัวแล้ว มองอนาคตไม่เห็น เทียบไม่ได้เลยกับลูกสาวคนโตของพ่อแม่ผู้สูญเสียที่ช่วยพ่อแม่ ตัวเองนั้นตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต ครอบครัวที่นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้า ครอบครัวที่บ้านช่องสะอาด สะอ้าน ไม่ใช่รก เละไปด้วย กองผ้าเต็มที่นอน รกไปหมดเหมือนบางบ้าน อีฉันยังไม่เห็นใครว่าลูกจำเลยจะเป็นโรคซึมเศร้า เอาแต่เล่นเกม ติดเกม เป็นเยาวชนก้มหน้า ติดมือถือไม่ต่างกับตาที่ติดโซเชียล อีฉันยังไม่ได้ยินใครว่าฝั่งจำเลย มีแต่ฝั่งจำเลยว่าลูกฝั่งโจทก์ ลาเต้ว่าลูกที่เสียชีวิตแล้วว่าเป็นลูกชู้ ว่าคนที่ยังมีชีวิตก็โดนด่าว่า สิบเอ็ดรอดอบ้างละ สารพัดจะว่า นี่มุนีมาแช่งเด็กว่าหมดอนาคต ชีวิตจะมีความทุกข์ เพราะเด็กนั้นกลัวผู้ใหญ่จะดุ เลยโกหกว่า นอนหลับแค่นี้ต้องแช่ง ชักเด็กกันเลยเหรอ อีฉันไม่เข้าใจว่าทนฟังกันได้อย่างไร ไม่มีใครค้านสักคำว่าเฮ้ย นั่นเด็กนะ มุนีพูดถูกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ครอบครัวคือเบ้าหล่อหลอม ชี้ทางว่าอนาคตเด็กนั้นจะเป็นอย่างไร และเด็กที่พ่อนั่งด่าคนด้วยคำหยาบคาย ขณะที่อุ้มลูกอยู่ในอก เด็กจะโตมาพูดเพราะเป็นคนดีใช่ไหม ลูกที่เห็นพ่อเอาย่าไปทิ้งวัดนี่น่ะ ต่อไปลูกโตมาคนเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่สินะ พ่อแม่บางคนโชคดีกว่าคนอื่นที่มั่นใจได้เลยว่าลูกจะโตมาจะไม่โกหกเพราะลูกเป็นใบ้ฮ่าฮ่าความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ภาพวาเลนไทน์ของกลุ่มทนายที่เคลียร์ใจกันได้หลังจากที่ศึกกันมายาวนาน สร้างปัญหากับข้างค่ายพวยแตนด้วยการตัดพ้อว่าทีกับทนายด้วยกันทำไมเคลียร์กันได้ และทำไมกับลูกความทนายตั้มไม่เคลียร์ใจบ้าง ทำไมไม่ให้โอกาส อีฉันว่าแหกตาเปิดใจอ่านแชทนี้ของแตน คนไม่อยากเคลียร์ไม่ให้โอกาสคือใครกันแน่ ทนายแสดงออกชัดเจน แจ้งไปและให้เวลา แต่คนที่ไม่อยากติดต่อไปหาทนายคือชัยพล เขาถือว่าถ้าทนายอยากทำคดีให้เขา ทนายก็ต้องหนักแน่น บังเอิญทนาย ไม่อยากทำให้แล้ว เลยไม่อยากจะหนักแน่นอีกต่อไป เขากำหนด เวลาเย็นใจของเขา ทนายก็มี สิทธิ ขีดเส้นเวลาให้โอกาสของทนายจริงไหมคะ พวกคุณแค่ให้แจ่วบองอีชั้น อีชั้นตำหนิคุณก็ว่าเนรคุณ แล้วทนายให้คุณมากเท่าไหร่ โดนด่า โดนเสียดสีจากทุกฝ่าย ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายที่อวยคุณ หมดไปกับคดีของพวกคุณตั้งเท่าไหร่ เสียเวลาทุ่มเทให้เพียงใด คุณยังจะว่าทนายไม่หนักแน่น แบบนี้ ไม่เรียกว่าเนรคุณทนายบ้างหรือคะ ซึ่งแชทดังกล่าวนะครับ เป็นการแชท ไปหาป้าแตนนะครับ ซึ่งทางแอดมิน ได้ไลน์ไปว่าขอบคุณนะคะ ที่อ่านไลน์ คิดเห็นจากคนแก่คนหนึ่งซึ่งป้าแตนตอบมาว่า เข้าใจค่ะ แต่ลุงบอกว่าให้เย็นกว่านี้ก่อน เพราะ ลุงเห็นว่าทนายทำเกินเหตุที่ว่าพระอาจารย์ ในไลฟ์สดทนายรัชพล เพราะ ลุงฟังหลายรอบแล้วรู้สึกว่าทนายทำไม่ถูกต้อง แต่ลุงเชื่อมั่นในฝีมือทนายเหมือนเดิม ติดที่ว่า วันนั้นทนายพูดเกินไป ลุงเลยรอให้ตัวเองใจเย็นก่อน ลุงยังรักและเคารพในตัวทนายตั้มค่ะ